เวลาที่ เราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเป็นมืออาชีพ เราจะสามารถที่จะอ่านแผนงานหรือวางแผนโครงการได้เลย แต่ถ้าเรายังเป็นคนที่ทำงาน ที่ยังไม่ใช่มืออาชีพนะครับ หรือว่ายังไม่มีประสบการณ์ เราก็อาจจะมองงานไม่ออกว่าสเต็ปงานเนี่ยเราควรที่จะวางอย่างไรนะครับ ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับ เวลาที่เรา จะวางแผนการทำงาน พวกเราต้องมีต้นทุน สำคัญที่สุดเลยนะครับ หลายคนไม่มีต้นทุนมันก็ทำอะไรไม่ได้ ต้นทุนณที่นี้คืออะไร เวลาที่เราทำงานอย่างผมทำโคกหนองนา ผมต้องใส่เวลาเข้าไป นั่นก็แสดงว่าผมต้องมีต้นทุนเรื่องของเวลา หรือจะเป็นต้นทุนเรื่องของ พละกำลัง หลายคนนะครับ ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวเตะนอนดึก เราจะเอากำลังไหนที่จะมาตื่นแต่เช้าแล้วออกมาทำงาน ในส่วนของต้นทุนเรื่องของเงินทุน นี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าอะไรสำคัญที่สุด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็สำคัญ อย่างเงินเนี่ย วันนี้เราหามาได้ เราใส่ไปกับงานที่เรากำลังวางแผนกี่เปอร์เซ็นต์ ต้นทุนเรื่องของ สภาพแวดล้อมเนี่ย เราจะต้องรู้จักการบริหารจัดการ สภาพดินเราต้องรู้จักการดูแลรักษา เรื่องของน้ำเราต้องมีแหล่งกักเก็บ เราต้องรู้จักการใช้น้ำอย่างคุ้มค่า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่บริเวณถนนนะครับ บริเวณขอบบ่อที่ผมได้ขุดใหม่นะครับ ด้านหลังของผมนะครับ ผมขุดใหม่ไป2บ่อนะครับ ความลึก เกือบ2เมตรนะครับ บ่อมีความกว้าง 20 เมตรนะครับ ยาว 40 เมตรนะครับ ขุดไว้ทั้งหมด2บ่อ ตอนนี้บ่อที่1ก็น้ำเต็มแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็รอฝนมานะครับ ฝนเหมือนจะมาทุกวันทุกวันแต่ก็ยังไม่ตกนะครับ ช่วงนี้ผมจะออกมาที่โคกหนองนาค่อนข้างบ่ายค่อนข้างค่ำแล้วนะครับ เวลาณขณะนี้ก็เกือบ 18 นาฬิกานะครับ สาเหตุที่ผมมาที่โคกหนองนานี้ช้าเพราะว่าช่วงเช้าช่วงนี้ผมไปใช้เวลาอยู่ที่สวนพุทรานะครับ กำลังทำการ ดายหญ้าทำการ ปลูกต้นตะไคร้นะครับพรวนดินให้กับต้นพุทรา แล้วก็กำลัง ก่อสร้างโรงจอดรถนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลากับสวนพุทรานะครับ แล้วหลังจากที่เสร็จภารกิจ เย็นๆก็จะมาที่โคกหนองนาเพื่อมาให้อาหารปลานะครับแล้วก็มาตรวจตาดูความเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ทำโคกหนองนาแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่กังวลนะครับเพราะว่า ในน้ำก็มีปลาอยู่ มองด้านหลัง ท่านผู้ชมมองไปก็คงจะเห็นความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาเกษตรกรทุกท่านนะครับ ขอให้อดทนนะครับ สักวันหนึ่งความสำเร็จก็จะไปถึงพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี FC อยากที่จะให้ผมช่วยให้แนวคิดช่วยเล่าให้ฟังนะครับ ในการที่เรา จะวางแผนสร้างชีวิตของพวกเราเนี่ย เรามีวิธีการหรือในการสร้างชีวิตอย่างไรนะครับเพราะว่าเห็น step การทำงานของคุณหมอแล้วจะมี step การก้าวเดินค่อนข้างมีระเบียบแบบแผนนะครับ และเห็น การพัฒนางาน มันจะมีความก้าวหน้านะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะอธิบายพวกเราเข้าใจนะครับ เวลาที่ เราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเป็นมืออาชีพ เราจะสามารถที่จะอ่านแผนงานหรือวางแผนโครงการได้เลย แต่ถ้าเรายังเป็นคนที่ทำงาน ที่ยังไม่ใช่มืออาชีพนะครับหรือว่ายังไม่มีประสบการณ์ เราก็อาจจะมองงานไม่ออกว่า step งานเนี่ยเราควรที่จะวางอย่างไรนะครับ ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับ เวลาที่เรา จะวางแผนการทำงาน พวกเราต้องมีต้นทุน สำคัญที่สุดเลยนะครับ หลายคนไม่มีต้นทุนมันก็ทำอะไรไม่ได้ ต้นทุนณที่นี้คืออะไร เวลาที่เราทำงานอย่างผมทำโคกหนองนาผมต้องใส่เวลาเข้าไป นั่นก็แสดงว่าผมต้องมีต้นทุนเรื่องของเวลา ท่านผู้ชมก็ต้องให้เวลากับงาน ยิ่งท่านผู้ชม ทำงานมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งทำให้เวลาที่เราสะสมในงานนั้นๆมันจะยิ่งมากขึ้น เมื่อเวลาที่เราใส่ลงไปในงานมันมากขึ้น ผลลัพธ์มันย่อมออกมามากกว่าคนที่ไม่ได้ใส่เวลาเข้าไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องใส่เข้าไปก็คือต้นทุน หรือจะเป็นต้นทุนเรื่องของ พละกำลัง หลายคนนะครับ ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวเตะนอนดึก เราจะเอากำลังไหนที่จะมาตื่นแต่เช้าแล้วออกมาทำงาน อย่างผมเองผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูแลสุขภาพนะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผมไม่ดื่มนะครับแล้วก็บุหรี่ผมไม่สูบเพราะฉะนั้น ร่างกายผมค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เสื่อมโทรมอะไรมากนะครับและผมก็ค่อนข้างที่จะดูแลสุขภาพเรื่องอาหารการกินอะไรแบบนี้นะครับ เราจะต้องรู้จักวิธีการดูแลร่างกายเราเพื่อให้ร่างกายเรามีพละกำลังในการที่จะออกมาทำงาน ถามว่าวันนี้ถ้าใครยังเจ็บเจ็บออดออดแอดแอด พละกำลังไม่มี เราก็ลองเปรียบเทียบกับคนที่เขาสามารถทำงานได้เต็มที่สิครับ เพราะฉะนั้นมันจะแตกต่างกัน ในส่วนของต้นทุนเรื่องของเงินทุนนี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าอะไรสำคัญที่สุด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็สำคัญ อย่างเงินเนี่ย วันนี้เราหามาได้ เราใส่ไปกับงานที่เรากำลังวางแผนกี่เปอร์เซ็นต์ ผมอยากที่จะฝากท่านผู้ชมนะครับ อย่างผมทำโคกหนองนาเนี่ยเพราะฉะนั้นเงินโดยส่วนใหญ่ผมจะเก็บและเตรียมไว้ที่จะลงทุนในการทำโคกหนองนา เพราะฉะนั้นเงินที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือเงินที่จะใช้จ่ายด้านอื่นๆผมจะค่อนข้างที่จะใช้จ่ายให้น้อย ตราบใดที่โคกหนองนาผมยังไม่เสร็จเพราะฉะนั้น ผมจะต้องเก็บเงินเพื่อที่จะมาพัฒนาโคกหนองนา ท่านผู้ชมก็ลองกลับไปมองดูตัวท่านเองว่าวันนี้ ท่านวางแผนเงิน ทุนที่ท่านจะเตรียมไว้สำหรับการทำอาชีพท่านมีแค่ไหน หลายคนนะครับ เวลามีเงินมาก็ไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะครับซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไร แต่เวลาที่จะมาทำงานหรือมีโอกาสมาถึงแล้วไม่มีทุนที่จะทำน่าเสียดายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่า อะไรที่มันเป็นอาชีพเรา นี่คือสิ่งที่เราต้องวางแผน อะไรที่เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับอาชีพ มันจะเป็นสิ่งที่ลองลงไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดลำดับความสำคัญนะครับ ถัดมานะครับต้นทุนที่เราต้องวางแผนก็คือต้นทุนเรื่องของ สภาพแวดล้อม ถามว่าวันนี้การทำโคกหนองนาเนี่ยเราต้องอาศัยสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดิน เรื่องของน้ำนะครับ หลักๆก็คือน้ำกับดินนี่แหละครับ อย่างวันนี้นะครับ FC หลายคน อยากจะเลี้ยงปลาเหมือนผม แต่วันนี้ยังเลี้ยงปลาไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะยังไม่มีน้ำฝนตกลงมาก็ยัง ไม่ได้น้ำอะไรที่เต็มบ่อแบบนี้เลย และในขณะเดียวกัน เจาะน้ำบาดาล เปิดทุกวันน้ำบาดาลก็ยังไม่ได้เต็มบ่อเลยนะครับ เพราะว่า ไหนจะเรื่องของการระเหย ไหนจะเรื่องของ การซึมลงไปในดิน เพราะฉะนั้น ต้นทุนเรื่องของ สภาพแวดล้อมเนี่ย เราจะต้องรู้จักการบริหารจัดการ สภาพดินเราต้องรู้จักการดูแลรักษา เรื่องของน้ำเราต้องมีแหล่งกักเก็บ เราต้องรู้จักการใช้น้ำอย่างคุ้มค่า อย่างวันนี้ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมครับ ด้านหลังผม ผมมีน้ำเรียบร้อย ผมสามารถที่จะเอาปลาที่ผมอนุบาลไว้แล้ว มาปล่อยลงไปในบ่อนี้ สมมุติว่าผมปล่อยปลาลงไปบ่อละ10,000 ตัว ผมค่อยๆเลี้ยงให้มันโตถึง5 ขีดหรือ ตัวละกิโลเนี่ยท่านผู้ชมก็ลองมองสิครับว่าจะเป็นปลานิลหรือปลาทับทิมเนี่ย ถ้าทนเลี้ยงไปทนให้อาหารไป บ่อละ10,000 ตัว2 บ่อก็20,000 ตัว ท่านผู้ชมก็คิดเอาครับว่ามันจะสร้างมูลค่าให้ผมได้ขนาดไหน ถามว่าวันนี้ทำไมผมสบายใจ เพราะผมมีต้นทุนเรื่องของน้ำแล้ว ในขณะเดียวกันบริเวณที่ผมนั่งอยู่ ผมปรับพื้นที่ไว้หมดแล้ว สภาพดินพร้อมที่จะปลูกต้นไม้ พร้อมที่จะเอาพืชที่เราชอบมาปลูก บริเวณที่ผมนั่งนะครับ บ่อที่มีน้ำแล้วเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้หน่อกล้วยที่ผมสั่งใหม่ก็น่าที่จะมาถึงนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมสั่งไปอีก50หน่อ ผมก็จะปลูกโดยรอบนะครับ ก็จะค่อยๆซื้อมาปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าทำไมปลูกได้ ก็เพราะมันมีน้ำ ก็เอาอะไรตักมาลด ที่อยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำนี่แหละครับคือการที่เรา สะสมต้นทุนให้ได้ ต้นทุนมันไม่ใช่ว่าเออาก็เงินเออาก็เงินไม่ใช่นะครับ ต้นทุนต่อมาก็คือเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ หลายๆคน ไม่เคยสะสมเครื่องมือเลย แล้วพอถึงเวลาจะทำอะไรก็ต้องไปจ้าง ต้องไปซื้อใหม่ ต้องซ่อม บางทีก็ไม่มีเครื่องมือทำอะไรไม่ได้ ผมว่าพวกเราเสียโอกาสในการที่จะ พัฒนาพอสมควรนะครับ มันไม่จำเป็นหรอกครับว่าต้องเป็นโคกหนองนา ทุกอาชีพมันก็ต้องใช้เครื่องมือ ถามว่าวันนี้ถ้าท่านเป็นช่างล่ะ เครื่องเชื่อมเครื่องออกไฟเบอร์ตัดเหล็กมีไหม เครื่องเจียเหล็กอะไรต่างๆ มีไหม ถุงมือหน้ากาก ผมว่าหลายๆคนไม่ได้สะสมเครื่องมือเลย แล้วพอถึงเวลามันจะทำอะไรได้ครับ ผมถึงจะไม่ใช่คนที่เป็นช่าง แต่ผมชอบที่จะทำนู่นทำนี่ ค่อยๆฝึกนะครับ ผมก็มี ไฟเบอร์ตัดเหล็ก ผมมี เลื่อยวงเดือนสำหรับตัดไม้ ผมมีสว่าน ผมมีตู้เชื่อม อย่างผมสร้างสะพานที่นี่ ผมก็ทำเองโดยที่ไม่ต้องไปจ้างเลย ก็ประหยัดเงินได้เยอะนะครับ ถามว่าถ้าเราต้องไปจ้าง AR ก็จ้างเนี่ยเฉพาะเงินค่าจ้างอะเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของเครื่องมือนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องรู้จักที่จะเก็บสะสมด้วย มันไม่ใช่ว่าเราจะสะสมวันนี้ทีเดียว บางทีเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยพอเรานึกขึ้นมา เราจำเป็นต้องซื้ออะไรมาใช้เนี่ย เราก็ซื้อมาแล้วเราก็เก็บไว้นะครับ ดูแลรักษาให้ดี วันนี้ผมพูดมาผมว่าท่านผู้ชมก็น่าที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ การที่เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถามว่าเราไม่มีต้นทุนในชีวิตเลย มันจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา เราก็ต้องมีต้นทุนที่ผมพูดมา จะมากจะน้อยก็ขอให้มีต้นทุน เพราะฉะนั้นนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ให้ความรู้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้นะครับ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ